ไปกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครขออภัยค่ะสมุทรปราการค่ะเชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ค่ะ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการก็ได้เป็นประธานในพิธีเชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อที่จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยจำนวนสามร้อยเก้าสิบสี่ครอบครัวค่ะเนื่องในวันที่ยี่สิบสามเมษายนและวันที่หกพฤษภาคมได้เกิดสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวนสามร้อยเก้าสิบสี่ครอบครัวค่ะได้แก่อำเภอเมืองสมุทรปราการจำนวนสามสิบครอบครัวอำเภอบางบ่อจำนวนหกสิบเก้าครอบครัวอำเภอบางพลีจำนวนสิบแปดครอบครัวอำเภอพระประแดงจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครอบครัวและอำเภอพระสมุทรเจดีย์จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครอบครัวค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎรจึงได้พระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพเป็นสิ่งของพระราชทานในนามมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ